มามาเลย โอ้ โอ้โห พิเศษครับนี่ครับนี่ปลาต้มผักกาดดองนะครับผมสูตรเผ็ดร้อนอันดับหนึ่งของจีนฮะสวัสดีครับวันนี้พาทุกคนมากินปลาต้มผักกาดดองเมนูอันดับหนึ่งที่จีนร้านนี้เลย yonny นะอยู่ที่ Terminal Twenty One นะครับพัทยาชั้นสามตรงนี้นะครับเป็นโซนวัตถุดิบของหม้อร้อน ดี ไอ วาย มีเมนูแบบเป็นร้อยนะครับผมนี่อลังการมากดูโอ้โหพรีเมียมสุดๆแล้วก็นี่มีกุ้งด้วยนะพวกกุ้งพวกหอยอะไรก็มีนะครับ ไปดิรออะไรจัดไปมามาเลย โอ้ โอ้โห โอ้โห พี่เทไม่เอากางเกงผมไว้เลยอะ กางเกงผมไปมาแล้ว โอ้ยน่ากินมากโอ้ยยังไม่เสร็จครับนี่ครับนี่ปลาต้มผักกาดดองนะครับผมสูตรเผ็ดร้อนอันดับหนึ่งของจีนฮะ น่ากินมากว้าวเนื้อปลาโคตรเยอะรสชามก็ใหญ่มากเลยเนอะโอ้ยนี่ครั้งแรกของผมเลยนะครับ โอ้โห อุ้ยอร่อยอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยครับอร่อยมาก ไปครับ อืม คือเขาจะมีเหมือนเป็นพวกเส้นหนึบให้ด้วยนะโอ้ผักกาดดองโคตรดีอ่ะกินกับข้าวสวยที่ร้านนี่มีให้ไม่อั้น อืม อืม ข้าวที่ร้านเขามีให้สองแบบนะครับมีเป็นข้าวสวยปกติกับข้าวธัญพืชเนอะ อืม กินจนคนจีนอยากกินตามอ่ะนู่นข้างหลังอ่ะ <laughs> อืมร้อนๆเนาะ โอ้ยจี อืมฮาวชื่อ อร่อยมาก อืม หม้อหนึ่งเนี่ยกินได้สามสี่คน เนื้อปลานุ่มมากกินกับข้าวสวยร้อนๆนะที่สุด อืมคำนี้ โอ้ หมดแล้วเหลือแต่พริกนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองหม้อร้อน ดี ไอ วาย กันต่อนะครับผม โอ้โหอร่อยมาก ต่อกันที่โซน mini hot pot นี่ มีเลือกเยอะมาก จัดไปดิวัยรุ่น ดูดิโอ้ใส่ลงไปกินไม่เยอะนะกินนิดเดียวพอได้มาแล้วครับผม mini hot pot เป็นต้มลวกสไตล์จีนนะครับคือน้ำซุปเนี่ยเขาจะมีห้าแบบนะครับผมนี่มีซุปยาจีนกระดูกหมูคลาสสิกเนอะซุปมะเขือเทศเจ้าหญิงซุปน้ำมันวัวหม้อไฟแล้วก็ซุปพริกหอมเสฉวนแล้วก็แบบแห้งนะครับก็จะมีเป็นยำหม่าล่าคลาสสิกอันนี้เป็นแบบแห้งแต่ว่าที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นตัว signature ของที่ร้านนะก็คือสองแบบเป็นตัวนี้เนอะยาจีนกระดูกหมูกับน้ำมันวัวหม้อไฟอ่า ร้อนๆเลยครับดูดิดูดิโอ้โหอันนี้เน้นลูกชิ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้หอมมาก ว้าวซุปลูกหมูก็ดี ใส่น้ำจิ้มนิดนึง อืม อืม คือข้อสังเกตของร้าน yonny เนอะที่ผมชอบอะเสิร์ฟใหญ่แล้วก็อย่างอย่างแก้วน้ำเนี่ยดูดิ